ต้อนรับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง ท่านรองนิตยาพงษ์พาณิชย์นะคะ ท่านให้เกียรติเป็นประธานเปิดกิจกรรมในวันนี้ค่ะสำหรับกิจกรรมหอมฮักสืบฮีต สานฮอยม่วนใจปีใหม่เมืองเฮาภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุในจังหวัดลำปางนะคะ
บรรยากาศ
ต้อนรับคุณแม่จินดาโพทองค่ะ
งาน
ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิต และส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุในจังหวัดลำปาง
งานปีใหม่เมืองเนาะสำหรับผู้สูงอายุของจังหวัดลำปางสิบสามอำเภอครับ
คุณแม่พิสมัยพงสุริยศักดิ์ประธานสาขา
วันนี้เนาะบรรยากาศ
สมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดลำปางค่ะ
มีคน มีคนมารวมนักขนาดนะครับ
ดรขวัญนภาสุขนครผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาลำปาง
ครับตอนนี้คือบรรยากาศ
มหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะคะ แพทย์หญิงรัตนาจันแจ่มผู้อำนวยการโรงพยาบาลเวชรักษ์ลำปาง คุณพัชรีสนอสารผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดลำปาง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรยงยุทธแก้วเต็ม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครลำปางค่ะ
อืม ครับวันนี้ก็ ก็จะ เนี่ยบรรยากาศ มี ของขาย หลายอย่างนะครับ มีอาหงอาหารแล้วก็ ทางผู้สูงอายุจากอำเภอต่างๆ มาร่วมประมาณอ่าเก้าร้อยท่านนะครับ วันนี้ แล้วก็ จะมีอาหารแจก แบบเป็นคูปองเนาะ กินกันครับที่อ่า ที่งานนะครับ มีหลาย
ครับเข้ามาตอบแบบสอบถามได้นะครับแลกนมนะครับเนาะมาประเมินเรื่องของการทำของ
อ๋อ อ๋อครับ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 
ถึงเวทีนี้ขออนุญาตเปลี่ยนโหมดภาษา
โอ้ของสอบถาม คลินิกไทยเก๋านี่เนาะ
เป็นภาษากลางนะเจ้าตะกี้เวทีได้พูดเป็นภาษาเมืองเนาะเพราะว่าเป็นประเพณีล้านนา
ครับ
ค่ะ ขออนุญาต เข้าสู่โหมดภาษากลางนะคะ
พยาบาล
ต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่ พิธีเปิดกิจกรรม สืบฮีต
นี่ก็เป็นกล่องอำนวยการเนาะมีอาหารแจกครับ มีลูกคูปองมาแลก ครับแต่ละท่านก็จะได้คูปองอยู่ ห้าใบครับห้าใบเนาะ ห้าคูปองสามารถแลกอาหารกินได้หลายอย่างครับ ที่ร้านนะ เนี่ยบรรยากาศเอ่อนี่คือบรรยากาศของหนองกระทิงเนาะ มีหนองเป็นที่ ท่องเที่ยวเป็นที่พักผ่อนของจังหวัดลำปาง
อายุค่ะ
นะครับ
พี่แมวคะตอนนี้ด้านหน้าเวทีกับน้องๆพร้อมนี่คือแบบเต็มเวทีเลยค่ะ พื้นที่เลย ใช่แล้วบนเวทีเรา เนื่องจากว่าวันนี้ผู้มาร่วมงานเยอะค่ะ ด้านหน้าจะเป็นผู้สูงอายุนะคะด้านล่างเวทีส่วนด้านบนจะเป็นน้องๆนักเรียนนะคะ
อ่า
ให้พี่แมวค่ะคำเมืองต้องให้พี่แมวเลยค่ะเรียนเชิญค่ะ คือของผู้ไทยนะ แกวงค่ะ ตรงเซ็ง อ่าเป็นการฟ้อนเล็บห้าจังหวะขออนุญาตเมืองนะคะเอาไปเชิญค่ะเชิญค่ะขออนุญาตผู้เมืองนะเจ้าเพราะมันเป็นการฟ้อนของล้านนาบ้านเขานะเจ้าเนาะฟ้อนเล็บห้าจังหวะนะเจ้าโดยมีทำนองเพลงตกเซ็งนะเจ้าที่หมายของว่าตกเซ็งนี่เอ๊ะมันคืออะไรนะคะพี่จอยตกเซ็งนะเจ้าเป็นการฮ้องตามลักษณะของเสียงเครื่องดนตรี